มาดูสิ <laughs> ก็ออกดอกเฉยเลยอ่ะ ครึ่งปี วันนี้อากาศดีน้ำแข็งละลาย ดูน้ำแข็ง น้ำแข็ง ในถังเก็บน้ำมันเริ่มละลายแล้ว ดู <laughs> น้ำแข็งละลาย อากาศอุ่นขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูว่านีน่าซื้อไอ้บรอกโคลีตั้งแต่เดือนสิงหา ซื้อต้นเล็กๆมาปลูก แต่บังเอิญมันไม่มีที่ปลูก ไม่มีที่ปลูกก็เลยเอามาลงในไอ้โรงเรือนที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง เพิ่งปลูกเพิ่งลงตอนหนาวแล้วแหละ ตอนนี้มาดู กี่เดือนมาแล้วตั้งแต่สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจนจะมกรา5-6 เดือนครึ่งปีพอดี นี่น่าเก็บไว้ในกระถางเล็กๆแค่เกรนอยู่ตากแดดตากลม พอเอามาลง บรอกโคลีครึ่งปีมีดอกแล้วเนี่ย เอามาปลูกไม่ตายนะ ถึงจะติดลบ5 องศา 4 องศา 5 องศาแต่ว่าเขาอยู่ในโรงเรือนยังไม่ได้เก็บสักที <laughs> โรงเรือนดูเขาก็ออกดอกให้เฉยเลยอ่ะ <laughs> เอามาปลูกมัน มีอยู่2 ต้น แหมออกดอกเฉยเลยสวยด้วยสิมันนะ แต่มาดูไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะ ช่วงที่อากาศอุ่นๆยังไม่ได้ติดลบ มันก็ประมาณ1 องศา 2 องศา 3 องศาโผล่ออกมาเฉยเลยดู พอมาติดลบ5 องศา เขาก็เริ่มจะเป็นแบบนี้เขาจะอ่อนติดลบ5 องศา มีการงอกมาเฉยเลยไหนดูสิ งอกเยอะไหม <laughs> ทางนี้ก็งอก ดูงอก งอกมานี่ตัดออกหมดแล้วนะแต่เขาก็งอกมานะ มีงอกเยอะไหมดูก่อนโอ้อันนี้ก็ยังงอกอยู่ ดู วันนี้ก็เหี่ยว <laughs> งอกมาเฉยเลยดูอันนี้พอมันติดลบ5 องศาเมื่อกี้ เขาก็เลยมันอากาศแห้งมันฝนไม่ตกมันก็ไม่มีหิมะหรอกแต่ว่าหนาวมากดินแข็งโป๊กเลยขุดดินไม่ได้ ลองขุดดินเมื่อกี้ว่าจะเอาพวกเศษอาหารผัก ฝังลงในดินทำปุ๋ย ก็ขุดไม่ได้เพราะว่าดินมันแข็ง ดินมันแข็ง <laughs> แข็งเหมือนน้ำแข็งนั่นแหละขุดไม่ได้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยดู ว่ารอให้ช่วงฤดูใบไม้ผลิ จะได้กินเนาะมันดันมางอกตอนนี้แต่คงไม่เป็นไรมัน